สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Jack Creation channel นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา เที่ยวที่บ้านไร่วิทย์อะไรบ้านสวนวิทยานะครับผมใช่ไหม บ้านสวนวิทยาตามมาเลยครับ นี่ก็จะเป็นบาร์ครับบาร์นั่งครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยงานดีไซน์ของ คุณวิทยานะครับนี่นะครับ ก็ตามมานี่ครับการตกแต่ง เรียกว่าต้นบอนใช่ไหมครับเนี่ย ต้นบอน
เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์ นี่นะครับ อาจจะเป็น ละมุดครับละมุด นี่นะครับ เก็บกินได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับ หาตัวสุกก่อน อันไหนสุก หาไม่เป็น อ๋อตัวนี้นะครับ กินสดๆได้เลยนะครับปลอดสารนะครับ อร่อยมากเลยครับ ปลอดสารครับ ตามมาแล้วครับ นี่จะเป็นการตกแต่งครับพวกกล้วยไม้ครับ บ้านสวนวิทยา เป็นลานรีแลกซ์ครับลานรีแลกซ์ครับ นี่ก็นี่ที่สำคัญจะพามาดูครับ ตู้อบต้นไม้นะครับ ตู้อบต้นไม้ มีไว้เพื่อจะที่จะเพาะปลูกต้นไม้ครับ อันนี้ เขาเพาะต้นอะไรกันเอ่ย นี่นะครับ จะเป็นต้นบอนครับ ต้นบอน เนี่ย ในอนาคตก็ จะเพาะต้นบอนขายครับ ก็กำไรก็น่าจะเดือนละหลายหมื่นอยู่ นี่นะครับ เฉพาะต้นบอนขายนะครับผม บรรยากาศรอบๆนี่ครับ คุณวิทยาครับเขาออกจากงานครับ เขามาอยู่ที่บ้านครับมีรายได้นะครับ สวยงามมากเลย นี่ครับ มาดู บ่อปลาก็เรียกเลยนะ
อ่างเลี้ยงปลา
อ่างเลี้ยงปลาอ่างเลี้ยงปลานะครับดูครับเรื่องนี้ก็จะเป็น ปลาอะไรปลาหางนกยุงนะครับนี่ครับ ลงไปครับสวยงามมากมายเลยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม